นะครับซึ่งเราคงเห็นนะครับทาง ASTV แล้วก็ทางทีวีหลายช่องนะครับวันนี้ก็มาร่วมเป็นพิธีกรเป็นร่วมเป็นพิธีกรในรายการปุจฉาวิสัชนานะครับผ่าน www.isaratham.com หรือ FM 95.25 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งส่งกระจายเสียงไปในบริเวณนี้นะครับ หรือพี่น้องท่านใดนะครับจะส่งข้อความมาที่ก็ส่งมาที่เบอร์ 4642233 นะครับหรือโทรมาที่ห้องของเรา 034-966-5278 นะครับในวันอาทิตย์ที่ 3 พฤษภาคม 2558 แรม 1 ค่ำเดือน 6 ปีมะแม่ ในช่วงนี้นะครับพี่น้องเราก็เริ่มทยอยเข้ามายังศาลาปฏิบัติธรรม เด็กชายบรรพตพายัพวัฒนวงศ์ นะครับ เด็กชายบรรพตพายัพวัฒนวงศ์นะครับให้มาที่ศาลาปฏิบัติธรรมด้วยนะครับเมื่อได้ยินข่าวแล้วก็เข้ามาตอนนี้หลวงปู่จะ แจกทุนการศึกษาด้วยใช่ไหมครับนี่พี่น้องหลวงปู่นะครับโอ้ยทำกตัญญูทานบารมีนะครับวันนี้บวชแล้วสึกแล้วยังได้ตังค์อีกอะไรจะดีขนาดนั้น มีใครนี่พี่น้องเราซื้อนะครับมีสบู่ผลิตภัณฑ์บางอย่าง นะครับตอนนี้ก็เพิ่งสึกนะครับมีหลายองค์หลายรูปยังไม่เสร็จนะตอนนี้องค์หลวงปู่ก็จะเมตตานะครับมอบทุนการศึกษา นะครับส่วนพี่น้องของเรา แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้อง ของเรา